นี่ครับก็เหลือเวลาอีกห้าชั่วโมง ประกอบจากเอ่อเป็นซากอยู่เนาะตอนแรกไม่มีล้อไม่มี มีแต่โครงห้อยกับเครื่องเออมีกับโครงห้อยกับเครื่องแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวดูนะครับว่าช่วงเย็นเราจะ เฉิดฉายแค่ไหน นะเดี๋ยวเราไปดูว่าที่สนามตอนนี้คง คนเต็มแล้วล่ะแต่เรายังอยู่ตรงนี้ก่อน <laughs> ไม่ไม่เป็นไรครับเราเราไปทีหลังก็ได้ ไม่ต้องซ้อมเยอะนะช่างต่ายนะ ทำไมอ่ะ อันนี้คือผมบอกว่าให้มาทำรถตั้งแต่วันก่อนแล้วนะ แล้วก็ มาถึงตอนเช้ายังชื้นอยู่เลยไม่ยอมทำรถเขาบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรแข่งพรุ่งนี้เปล่าตารางแข่งแข่งวันนี้ <laughs> ยังมีหน้าชื้นอยู่นะเมื่อกี้โชคหลังยังไม่ใส่เลยล่าสุดหาจานดิสไม่เจอด้วยโอ้โห เดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวไปดูกันว่าที่สนามเราจะเฉิดฉายขนาดไหนครับเดี๋ยวไปซ้อมก่อนแล้วก็ช่วงแข่งเย็นๆหัวค่ำหน่อยแล้วก็เดี๋ยวแข่งสองทุ่มครับ เอ็น จี โอ Racing Thailand เจอกันครับสนามสุดท้าย
ก็ตอนนี้นะคะ ก็อีกกันไม่กี่นาทีแล้วก็จะเข้าสู่การแข่งขันจริงแล้ว แล้วตอนนี้พี่ได้รู้สึกยังไงบ้าง
ตัวผมเองก็ไม่ได้รู้สึกแบบตื่นเต้นแบบนี้มานานแล้วนะเพราะว่ารถ drag เราก็ไม่ได้แข่งมานานมากแล้วแล้วแบบแข่งแบบจริงจังแล้วก็แบบต้องทำ record ให้ตัวเองแล้วก็แข่งในเขาเรียกว่าอะไรบันทึกเวลาใน อี ที เนี่ยเราไม่ค่อยได้แข่งแบบนี้ส่วนมากเราจะแข่งแบบ อาร์ ที ที่เป็นชิงไฟกันนะแล้วก็ครั้งนี้ก็คือ มาจับ อาร์ วัน มาจับ Yamaha อาร์ วัน เพื่อแข่ง เพื่อเรียกว่าทำ record ให้ตัวเองว่า อาร์ วัน เนี่ยส่วนมากคนไม่ค่อยเอามาวิ่งกันในรถ drag เนี่ยเราจะมารู้แล้วว่า อาร์ วัน ทรง Street Use เนี่ยจะต้องขี่อยู่ใน range เวลาเท่าไหร่ใน สี่ร้อยสอง เมตร
อืมแล้วคาดหวังกับผลงานครั้งนี้ยังไงอะคะพี่
สำหรับการคาดหวังก็คือทำสถิติของตัวเองแล้ว เมื่อวันหนึ่งเราพัฒนารถขึ้นไปเราก็จะสามารถเอามาเทียบได้ว่า สิ่งที่เราพัฒนาไปมันถูกทางหรือเปล่าถ้าสมมติว่ารถเรา ดูเหมือนว่าดีแต่ว่าเวลาไม่ดีแสดงว่าเรายังหลงทางแต่ถ้าเราพัฒนาเวลาดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแสดงว่าเรากำลังถูกทางอยู่ครับ
อืมก็สุดท้ายก็อยากให้พี่เอฝากผลงานของพี่เอว่าสนามหน้าพี่เอจะไปแข่งที่ไหน แล้วก็อยากให้พี่เอติดตามพี่เอได้ที่ช่องทางไหนบ้างค่ะ
สำหรับปีหน้าครับก็อาจจะได้เห็นในการขี่ superbike นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ทำน้ำหนักขึ้นมา ซึ่งส่งผลต่อ เค อาร์ <laughs> เพราะในระหว่างทางนะครับ ระหว่างปีมาก็เริ่มทำน้ำหนักนะครับ เริ่มเริ่มฟิตร่างกายทำให้น้ำหนักตอนนี้ขึ้นมาประมาณเกือบเกือบหกสิบละก็ถ้าเราไปขี่ เค อาร์ เนี่ยรับรองเป็นรองแน่นอน เราก็เลยส่งไม้ต่อให้น้องเอิร์ธไปนะครับ น้องเอิร์ธก็เป็นดาวรุ่งดวงใหม่ที่ทาง Moritech Rottae CCP สนับสนุนอยู่ อันนี้ก็ฝากสานฝันด้วยนะครับสำหรับ เค อาร์ กับตันเป็ด ส่วนปีหน้าของเราเนี่ยมีโอกาสได้เห็นแน่นอนครับ อาร์ วัน วิ่งใน ทั้ง circuit นะครับ รวมไปถึงทาง drag ด้วย แล้วก็เราจะทำ record แล้วมาลุ้นกันครับว่าครั้งเนี่ยครั้งแรกลงพื้นเนี่ยเลขตัวเดียวได้แค่ไหน มันเลขตัวเดียวแน่นอน เพราะว่าเรา test แล้วเมื่อเช้านี่ test สองร้อย เมตรไปวิ่งอยู่มันหกแปด ดังนั้น สี่ร้อย เมตร ยังไงเลขตัวเดียว แต่ว่าจะตัวเดียวเท่าไหร่ ไปติดตามเชียร์กัน
ทอก
มาดูดีกว่าดูดีกว่า
อ่ะดูดีกว่าดูดีกว่า
ดูดีกว่าดูดีกว่าอย่าเดาเดี๋ยวโดนด่าอีก
ทอกรถรถทอกทอกมาเยอะ
แท็ก A ครับ เก้าจุดเก้าห้าเจ็ด ครับ
โมลิเทค โอ้โหคาร์บอนเขาเท่ว่ะพี่
ไหน
เนี่ย เลนบีนะ
ถังเดิม ถังเดิมลูกห้าเก้าทางเอสเตรียมตัวรถออกมา ถังเดิมลูกห้าเก้าน้ำมันกลางเอารถออกมาถ่ายน้ำมันครับ
ทำไมเหมือนยกยกเหมือนยกยก
ยกไปแล้ว ยกทั้งคู่ฮะ